Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting.
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับพวกเรานะครับเป็นนักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ ค่ะสาขาอุตสาหกรรมการบริการอาหารครับผมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ
วันนี้เราก็จะมานำเสนอร้านกาแฟที่เราไปกินกันประจำนะครับที่อยู่ใกล้มอของเรานะครับ
ใช่ครับ
เชิญชมได้เลยครับ
เชิญชมได้เลยครับ
และตอนนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟวัดเทวราชแล้วนะครับ
ครับผมต่อไปนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้จัดการเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจอาหารนะครับผมเชิญเข้าไปได้เลยครับ
เรียนกล้องหน่อย
ปูปั่นนะ เลมอนปั่นค่ะ
ไม่เป็นเบอร์วะ
ครับเราก็ได้อยู่กับผู้จัดการของร้านเทวราชคอฟฟี่นะครับก็คือพี่อ้อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเราก็จะมีคำถาม เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจของที่นี่นะครับก็คำถามอย่างแรกเลย
ร้านนี้ขายเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับกาแฟค่ะเป็นกาแฟสดนะคะแล้วก็มีน้ำผลไม้ต่าง
อืมก็จะเป็นเหมือน เป็นกาแฟทั่วไปที่แบบร้านขายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตามที่หรือว่าจะมีเมนู signature แบบแตกต่างอะไรกันบ้าง
ๆอ๋อใช่ที่มีเมนูแตกต่างของทางนี้ใช่ไหมก็เป็นชื่อเทวราชคอฟฟี่เป็นกาแฟดำ
อ๋อเป็นกาแฟดำ
ค่ะเป็นเหมือนอเมริกาโน่อะค่ะเป็นตัวนี้นะคะ
อันนี้
อ๋อเป็นตัวนี้
พิเศษ นะคะจะไม่เหมือนใครนะคะชื่อแต่ว่ากาแฟเหมือนแต่ชื่อจะไม่เหมือน
จะไม่เหมือนใครอ๋อ ก็คือเราจะใช้ชื่อเชวราชตัวเนี้ยให้ดูเข้ากับสถานที่แล้วก็ร้านกาแฟที่ตั้งใช่ไหมอ๋อก็คือเป็นการดึงดูดให้ลูกค้าเนาะ
เพราะเรา จุดเด่นอาหารใช่แล้วเป็นจุดเด่นของเราด้วย
อ๋อเป็นจุดเด่นของทางร้านครับผม
ลูกค้าส่วนใหญ่นี่จะมาในช่วงประมาณเวลาอะไร
ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะถ้าจะเยอะก็เสาร์อาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เช้ายันเย็น
อ๋อเป็นเช้า
เพราะเขามาทำบุญค่ะ
อ๋อก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ทั่วไปอย่างนี้เนาะ
ทำบุญกับปล่อยปลา อ่าใช่ค่ะแต่วันธรรมดาก็มีลูกค้านะคะ
ครับ อ๋อ
เรื่อยๆ
ครับผม
ก็โอเค
ก็สำหรับลูกค้าเนี่ยที่กลุ่มลูกค้าที่พี่จะเจาะจงเป็นพิเศษอะครับที่เขาจะให้บริการเป็นพิเศษคือเป็นลูกค้าส่วนมากเลยที่เข้ามาให้บริการกับทางร้านเนี่ยจะเป็นลูกค้าประเภทไหนครับ
ทำบุญค่ะ
อ๋อ
เข้าวัดทำบุญ
ก็จะมีเป็นชาวไทยชาวต่างชาติก็จะมา
อ๋อไทย ชาวไทยเยอะกว่านะคะต่างชาติจะมีบ้างค่ะนิดหน่อย
อ๋อ มีบ้างเนาะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนมากก็มีลูกทัวร์ด้วยนะคะทัวร์จะมาเสาร์อาทิตย์
อ๋อก็จะเป็นลูกทัวร์มาด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ทัวร์จะขึ้นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะจะเยอะ
อืมเนาะ
ครับแล้วที่กาแฟเนี่ยที่ว่ากินกินแล้วก็จะไปทำบุญได้นี่ประมาณไหน
ประมาณว่าคือกินแล้วทำบุญเอ้ยกินแล้วได้บุญใช่ไหมคะน้องก็คือว่าเงินเนี่ยเข้าวัดหมดเลย
อ๋อก็คือทุกบาททุกสตางค์เลย
ใช่ค่ะ เป็นของทางวัดหมดเลยพี่ก็เป็นอาสา
อ๋อ อ๋อเป็นอาสามา
อ๋อเป็นอาสา
ค่ะ
ทำ
สมัคร
อ๋อครับผมนี่เองก็คือ
อ๋อ
มาที่ร้านนี้ซื้อของที่ร้านนี้ทุกบาททุกสตางค์ที่เราเสียไปทั้งหมดเนี่ยก็จะมอบให้กับวัดเทวราชกุญชรหมดเลย
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
คือน้องมาเนี่ยน้องดื่มแก้วหนึ่งหรือว่าเค้กชิ้นหนึ่งน้องก็ได้บุญค่ะ
ครับเราพูดถึงเรื่องเค้ก
ค่ะ
อย่างเค้กเนี่ยทางร้านได้ทำเองหรือเปล่าครับหรือว่ามีการสั่งจากที่ไหน
อ๋อไม่ค่ะ อันนี้สั่งจากโรงแรม5 ดาวนะคะ
อ๋อโรงแรมห้าดาว
ค่ะ
โอ้อย่างหรูเลยเนาะ
ใช่
นะครับ
อร่อยด้วยนะคะน้อง
อืมครับผม ช่วงเวลาเปิดปิดร้านนะครับเราทำการเปิดปิดร้านเนี่ยวันไหนบ้างครับแล้วเปิดปิดกี่โมง
อ๋อของพี่นี่จะเปิดทุกวันไม่มีปิด
ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็วันธรรมดานี่10 โมงเช้า ปิด5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ถ้าเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็9 โมงอะค่ะน้อง9 โมงถึง6
เก้า
โมงเย็น
9 โมงถึง6 โมงเย็นก็จะเปิดนานกว่าปกติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
ก็จะเปิดเร็วกว่า
อืมครับผมครับสำหรับท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจจะมาลองชิมลองแวะทานลองไปชิมสำหรับร้านนี้นะครับ
ก็มาเชิญแวะชมแวะชิมกันได้นะครับร้านอยู่ใกล้ๆมอของเรานะครับ
ครับผม อยู่ในวัดเทวราชกุญชรนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรานะครับเป็นนักศึกษาจาก คณะคหกรรมเทคโนโลยีเอ้ยขอโทษครับเราก็ได้มาถึงร้านกาแฟเทวราชคอฟฟี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้ครับแล้วต่อไปนี้แล้วก็จะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้าน ร้านเทวราชคุณ
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงแล้วครับสำหรับร้านกาแฟเทวราชคอฟฟี่นะครับ
ใช่ครับ แล้วต่อไปนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ธุรกิจที่กัน
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงแล้วครับสำหรับร้านกาแฟเทวราชคอฟฟี่นะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ธุรกิจ
ไอ้ตอน
และต่อไปนี้นะครับเราก็มาถึงร้านกาแฟวัดเทวราชแล้วนะครับ
ต่อไปนี้
ครับผมจากนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์กับผู้จัดการเกี่ยวกับการ
นั่นไงโอ้ย